ดีครับวันนี้นะครับผมมาอยู่กับ Most Best Car กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับมดหยิบมาเป็นเจ้าตัว TOYOTA MAJESTY นะครับผมสีขาวมุกนะครับผมวันนี้หยิบ Majesty กันมาอีกแล้วนะครับผมรถนะครับผมเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับคันนี้นะครับผมเป็นรุ่นตัวท็อปนะครับผมสีขาวมุกนะครับเป็นรุ่นตัวแกนนั่นเองนะครับผมเป็นตัวเครื่องยนต์เชื้อเพลิงนะครับผม 2.8 ลิตรนะครับผมตัวเชื้อเพลิงดีเซลนะครับ แล้วก็เป็นตัวรุ่นท็อปสุดตารางนะครับผมมาพร้อมกับเป็นตัวรถสีขาวมุกแบบนี้นะครับเป็น MPV นะครับผม Toyota นะครับผม 11 ที่นั่งนะครับเป็น MPV ยอดฮิตรถครอบครัวหรือรถผู้บริหารเลยนะครับผมเดี๋ยวมดจะพามาชมภายนอกภายในนะครับมาเริ่มกันจากด้านไฟหน้ากันก่อนนะครับผมโคมไฟหน้าเขามาพร้อมกับเป็นตัวโคมไฟหน้า double projector นะครับผมเป็นตัวโคมโปรเจคเตอร์ให้ถึง 2 ดวงแบบนี้นะครับแล้วก็ ตัดมาพร้อมกับเป็นตัวไฟ LED Daytime Running Light มาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับตัวแกรนนะครับเขามีเป็นตัวระบบ Auto My Beam นะเพิ่มแสงลดแสงอัตโนมัติมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับเขามีมาให้ถึง 2 จุดด้วยกันนะครับผมแล้วก็ตัวไฟตัดหมอกแบบ LED นะครับคู่หน้าออกศูนย์ออกโรงงานนะฮะแล้วก็ตัวล้อแม็กอลอยเป็นล้อแม็กอลอยขอบ 17 ลาย diamond cut ออกศูนย์ออกโรงงานเช่นกันนะฮะรัดมาพร้อมกับเป็นตัวยางมิชลินนะฮะดอกยางแน่นๆพร้อมใช้งานเลยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับเป็นตัวกล้องมอง 360 องศาให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับเป็นตัวระบบเรดาร์ cruise control มาให้เรียบร้อยแล้วนะสำหรับรุ่นตัวแกนรุ่นตัวท็อปนั่นเองนะครับราคาคันนี้นะครับผมตั้งขายอยู่ที่เพียงแค่นะครับ 1,690,000 บาทเท่านั้นนะครับผมย้ำว่า 1,690,000 บาทเท่านั้นนะครับเลขไมล์ไม่ถึงแสนนะครับผมเพียง 80,000 โลเท่านั้นนะกระจกข้างนะครับผมเป็นแบบโครเมียมนะครับแล้วก็มาพร้อมกับเป็นตัวไฟเลี้ยวปลายกระจกให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมกล้องมองด้านข้างนะครับก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะฮะ ตัวเซ็นเซอร์ Blind Spot ก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะครับเซ็นเซอร์เตือนมุมอับสายตานั่นเองนะครับเบาะด้านภายในนะครับผมเขามาพร้อมกับเป็นตัวเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีขาวแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เบาะฝั่งคนขับปรับได้ถึง8ทิศทาง8ระดับเลยนะครับตัวแผงประตูนะผมก็คาดลายไม้นะเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถแบบนี้นะครับผมแล้วก็มีเป็นตัวปรับกระจกข้างไฟฟ้านะครับผมแล้วก็พับเก็บกระจกข้างไฟฟ้าออโต้นะฮะคันนี้เสริมฝาท้ายมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ตัวปุ่มเปิดปิด auto bi-beam นั่นเองฝาท้ายเสริมมานะฮะเจ้าของเก่าเสริมมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ที่ปุ่มเปิดปิดประตูสไลด์ไฟฟ้าซ้ายขวานะพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะหุ้มหนังสีดำด้านล่างมาให้เดินด้ายสีดำแล้วก็ด้านบนคาดลายไม้สีดำมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะระบบเซ็นเซอร์นะครับเตือนก่อนการชนเตือนออกนอกเลนมีให้ครบให้พร้อมนะครับผมแล้วก็ส่วนของฝั่งมัลติมีเดียนะเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสายนะฮะไมค์คันนี้ 84,000 โลเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ตัว Navigator ออกศูนย์ออกโรงงานนะฮะแอร์ปรับแยกส่วนนะครับผมแล้วก็ตัวระบบแอร์เป็นระบบดิจิตอลมาพร้อมกับตัวระบบกรองแอร์ nanoe ระบบเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะฮะตัวซีลม่านบังแดดพลาสติกยังไม่ได้แกะออกใช้งานเลยนะครับผมสำหรับตัวเจ้าของเก่านะครับ เบาะด้านหลังก็เป็นหัวเบาะมิกกี้เมาส์ที่คุ้นเคยนะครับแล้วก็ ตัวเบาะด้านหน้าก็สามารถปรับไฟฟ้าได้ทั้งช่วงเอนนอนแล้วก็ช่วงพักขาเลยแล้วก็มีเป็นตัวระบบนวดนะครับเบาะนวดแลมบ้านะครับผมตัวนี้นะฮะมีเป็นตัวเบาะนวดให้เรียบร้อยแล้วนะฮะกดตัวนี้ก็สามารถนวดกันได้เลยนะครับสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะครับเบาะตัวแอร์นะครับเป็นตัวแอร์ราวรอบคันนะครับแล้วก็ไฟห้องโดยสารรอบคันนะฮะที่ control แรงลมแอร์จากด้านหลังสามารถ control แรงลมแอร์จากด้านหลังได้เลยนะฮะจอกลางเจ้าของเก่าก็เสริมมาให้เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะฮะสำหรับท่านใดที่มองหาอยู่นะครับผมเป็นเจ้าตัว TOYOTA MAJESTY นะครับผมปี 2020 ตัว Grand คันนี้นะครับ 2.8 ตัว Grand เลยนะฮะตัวรุ่นท็อปสุดตารางนะฮะไฟด้านหลัง Ambient Light แบบนี้ขออภัยครับเป็นตัวไฟแบบ Full LED Light Guiding แบบนี้เลยนะฮะสัญลักษณ์ตัว Grand ชัดเจน นะครับแล้วก็ฝาท้ายนะครับผม ใช้งานเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสระบบไฟฟ้าแบบนี้เสริมมาให้จากเจ้าของเก่าเรียบร้อยนะฮะคันนี้รถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้มีการจัดการปรับสภาพใดทั้งสิ้นเลยนะครับเดี๋ยวจัดการปรับสภาพให้ก่อนส่งมอบนะครับท่านใดที่สนใจหรือมองหาอยู่นะครับติดต่อมาหากับมดได้เลยนะฮะตัว L นะครับผมแล้วก็ตัว R เม็ดอาร์คเรียงเดิมสวยๆนะครับผมออกจากโรงงานไม่เคยมีรอยเก็บรอยทำสีใดทั้งสิ้นเลยนะครับผมคันนี้นะฮะโครงสร้างรถเดิมๆ body รถเดิมๆทั้งหมดนะครับผมท่านใดที่มองหาหรือสนใจอยู่นะครับผม ห่างหายกันไปนานนะฮะสำหรับเจ้าตัว TOYOTA MAJESTY นะครับผม คันนี้นะฮะท่านใดที่สนใจนะไม่ว่าจะซื้อเงินสดหรือว่า สนใจจัดไฟแนนซ์นะครับทักมาปรึกษาสอบถามรายละเอียดหรือว่าเกี่ยวกับเอกสารเบื้องต้นอาชีพของท่านเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะครับโทรติดต่อมาหากับมดโดยตรงได้เลยนะครับติดต่อโทรเบอร์มาโดยตรงได้เลยครับที่เบอร์098ครับ490ครับ2739นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งเบอร์098นะครับ490นะครับ2739นะครับยังไงมดจะทิ้งลิงก์ contact ช่องทางติดต่อไม่ว่าจะเป็นตัวลิงก์ไลน์ ID Line หรือว่าจะเป็นตัวแฟนเพจ Facebook หลักนะครับลองคลิกติดตามกับมดกันไว้ก่อนได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมดก็ต้องขอฝากไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในการพิจารณานะสำหรับรถยนต์ครอบครัวหรือว่ารถยนต์ผู้บริหารนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้มดต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ